ในความพยายามที่จะทำให้ลูกสาวของเธอเรียนบัลเล่ต์แม่ของแอนนาจับมือเธอจากด้านหลัง และเหยียบหลังของแอนนาจนกระดูกสันหลังหัก เธอเจ็บปวดมาก แต่ก็ยอมให้แม่ทำ เมื่อเป็นเช่นนั้นแอนนาจึงไม่สามารถขยับตัวได้ ส่วนแม่ของเธอไม่รู้สึกผิดเลย เมื่อทำเช่นนั้น เพราะแม่ได้ใส่กลไกตุ๊กตาเข้าไปในร่างของแอนนา เพื่อทำให้เธอกลายเป็นตุ๊กตา และหลังจากนั้นมาแอนนาก็กลายเป็นตุ๊กตาเต้นรำในกล่องดนตรี เมื่อเวลาผ่านไปหลายสิบปี มีคนกลุ่มหนึ่งได้พบตุ๊กตาแอนนาที่อยู่ในผ้าคลุม แม้จะเห็นว่าเป็นตุ๊กตาที่ดูเก่าแก่มากแล้ว แต่แอนนาก็ยังคงดูอ่อนวัยเหมือนกับมีชีวิต หนึ่งในคนที่เห็นเธอได้เสียบกุญแจ เพื่อจะให้ตุ๊กตาขยับได้ แน่นอนว่าตุ๊กตาแอนนาตอบสนองในทันที เธอเริ่มเต้นรำหมุนไปมาคล้ายกับเครื่องจักร เมื่อการเต้นรำสิ้นสุดลง ประสาทสัมผัสของเธอก็เปลี่ยนไปเหมือนกับมนุษย์ ดวงตาของเธอถูกเย็บปิดเอาไว้ ทันใดนั้น เธอก็ยื่นมือออกไป และพยายามจะทำร้ายลูซี่ แต่ลูซี่ก็ไม่ยอมจึงได้ต่อสู้กับแอนนา และเมื่อแอนนาหมดสติ ลูซี่ก็ตัดด้ายจากดวงตาของเธอออก เมื่อแอนนามองเห็นคนที่ช่วยเหลือเธอ เธอก็หยุดโจมตีลูซี่ และทั้งสองคนก็กลายเป็นเพื่อนรักกันตั้งแต่นั้นมา